แต่ว่าแปลงนี้ที่กังวลก็คือไม่มีระบบน้ำครับสระก็ยังน้ำไม่เต็ม แล้วก็ใช้อาศัยน้ำฝน ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมกำลังมาปลูกไผ่เง่า ไผ่ซางหม่นเหง้า300 ต้นครับ ที่บ้านนาแถวแถวปากคาด บ้านนานครนายกครับ บรรยากาศดูครับโดยรอบนะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังมาจับ เขาเรียกว่ามาจับ ระยะ จับระยะ เราจะปลูกระยะ4 คูณ 4ครับ4 คูณ 4ก็มาทำงานหลายวันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นไม้ป่านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไม้ไผ่ นะครับ300 ต้นนะครับอันนี้กำลังมาวางแนว แล้วก็ขุดหลุมก่อน พอขุดหลุมแล้วที่นี่ดินนี่นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นทุ่งนานะ แล้วเขาก็ถมให้มันสูงขึ้นมาจากระดับผิวเดิมนะดูที่ผิวเดิมเนี่ยไม่รู้เห็นไหมไกลๆเลยนะแล้วมีรั้วคาวบอยเห็นไหมครับนะ เรามีผิวเดิมมาน่าจะนะลุงก็ไม่รู้หรอกนะแต่เดาว่าน่าจะใกล้ๆเมตรหนึ่งครับ เดิมตรงนี้เคยทำทีงแล้วมันน้ำท่วมตายหมดนะครับ อันนี้เรามาปลูกรอบที่2 3 ปีที่แล้วเคยปลูกทีนึงแล้วนะครับ อาจจะว่าตายหมดเหลือซางหม่นอยู่ต้นนึงครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวเดินไปดู ตอนนี้เรากำลังทำงานนะครับกำลังปักหมุดนะครับนี่นะครับ วิธีปักหมุด อันนี้เป็นไม้2 เมตรนะครับ เราวางแนวเสร็จแล้วก็2 เมตร2 เมตรก็ วิธีแบบนี้เหมือนชาวบ้านทำนะครับ แต่ว่าก็ได้ผลดีครับ นี่นะครับ ปักเห็นไหมครับ ไม้ชะมกก็เป็นแนววันนี้มาเหมาปลูกไผ่เง่าครับ นี่นะครับ วันที่3ครับ มารอบวันที่3ของการทำงานเป็นเง่าไผ่ซางหม่นครับ นี่ครับ ตัวนี้เราทำไว้นานมากแล้วนะครับ แข็งแรงแต่ว่าแปลงนี้ที่กังวลก็คือไม่มีระบบน้ำครับสระก็ยังน้ำไม่เต็ม แล้วก็ใช้อาศัยน้ำฝน ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย แดดเปรี้ยงๆฟ้ายังสูงมากเลย ก็กังวลแล้วครับว่าหลังจากนี้ไปอีก3 วัน 5 วันเนี่ยถ้าฝนไม่มานะครับ ก็จะต้องมีตาย แล้วก็ไปดูที่ไม้ป่าที่เขาปลูกไปแล้วก็ดูแล้วก็ร่วมๆ 10% เหมือนกันที่เราเดินดูนะครับ ก็เหี่ยวใบแห้งเลย ก็เช่นเดียวกันนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับแต่นี่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ